สวัสดีเจ้า น้องน้ำอิงนะเจ้า <laughs> วันนี้มาในเวอร์ชั่นกำเมืองนะเจ้า <laughs> ค่ะ วันนี้วันหยุดเนาะ ก็บ่ได้ออกไปไหน แล้วก็บ่ได้เยียะก๋าน ก็เลยอยากไปยิงปืน แล้วก็แหมอย่างนึ่ง แฟนคลับเรียกร้องขนาด บอกว่าปี้น้ำอิงเมื่อใดจะไปยิงปืน ปี้น้ำอิงยิงปืน เมื่อใดจะไปยิง อย่างอี้เนาะ น้ำอิงก็เลย เออ โอเค ไหนๆ วันนี้ก็เป๋นวันหยุด ความจริงอะ อยากพักผ่อน ก็เลย โอเค เพื่อแฟนคลับที่รักทุกคนนะเจ้า ก็เลยไปยิงปืนกั๋นดีกว่า วันนี้น้ำอิงก็เลยจะปาไปยิงลูกซองดีกว่าเนาะ เอาแบบโหดๆ นิดนึงเนาะ <laughs> เออ ความจริงอะ น้ำอิงอะ อยากได้ตุ๊กตาของคุณเจี๊ยบนะคะ แต่คุณเจี๊ยบเนี่ย ไม่ยอมแจกตุ๊กตาให้แฟนเพจสักที คือจะอุบไว้ทำไมคะคุณเจี๊ยบ <laughs> คุณเจี๊ยบเลียบด่วนคะ ได้ยินน้ำอิงอะ ถ้าได้ดูคลิปน้ำอิงอะ เออ อย่าอุบ ตุ๊กตามีแจก น้ำอิงอะ จะได้เอาไปเป็นเป้าเวลายิงลูกซอง โอเคนะ คือจะอู้กำเมืองใส่คุณเจี๊ยบเลียบด่วนก็บ่ได้ กำเดียวนางจะบ่ฮู้เรื่อง ฟังบ่ฮู้เรื่องแหมเนาะ โอเคเจ้า เดี๋ยวตามน้ำอิงไปยิงปืนกั๋นเจ้า วันนี้พามายิง Benelli M4 นะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ไปค่ะ
เติม เติม
อีกรอบนะคะ เอาละปะ มาดูเป้ากันนะคะ เอาปืนไว้ก่อนนะ อันนี้ปลอดภัยไหมคะ
ไม่เหมือนในเกมเรา
ไม่เหลือค่ะ คุณ ดูสังเกตลูกมันกระจายค่ะ คือเรายิงนัดเดียวอะลูกมันจะกระจาย คือ ยังไงก็โดนนะคะ ถ้ามากันเป็นหมู่คณะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้น้ำอิงรีวิว Benelli M4 ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ